Shooting stars. Didn't even get to cross.
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Infestation นั่นเองอยู่กับ MCX กับ Channel MCX ครับผมนะฮะวันนี้ผมมามีทีเด็ดแน่นอนครับวันนี้อย่างที่บอกครับอัพ patch มาใหม่นะของเข้ามาใหม่เป็นกล่องไพ่ภูก๊อต สุดนั่นเองนะครับผมจะมารีวิวปืนนี้ผมได้ปืนนี้มาทางทีมงานเราจัดมาให้นะครับเป็นปืนชื่อว่า God Zeus HK G3 นั่นเองครับต่อจากปืนของโคนอส ในภาคที่แล้วนะในกล่องที่1นะเป็นปืนของโคนอส เป็นพ่อบิดาแห่งซุดนี่ซุดนี่คือพี่ชายคนโตนะแล้ววันนี้ทางทีมงานจัดมาเป็นปืนซุดตัวนี้นะครับเป็น God Zeus HK G3 ผมบอกก่อนว่าปืนนี้เป็นปืนที่ ถ้า มองเปรียบเทียบกับกล่องแรกกับกล่องนี้ความแตกต่างจะต่างกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูว่าการแตกต่างจะเป็นยังไงเรากด F6 มาโชว์ก่อนโชว์ texture ลายปืนก่อนซึ่ง ตัวของ ลายปืนนี้จะมีความแตกต่าง เยอะต่างจากปืนของโคนอสเยอะมากเพราะว่าด้วยตัวปืนแล้ว texture ไม่โดดเด่นมากไม่ค่อยโดดเด่นเท่ากับปืนของโคนอสโคนอสนี่ยังมีความโดดเด่นอย่างเช่น ปีเป็นเฟืองเป็นอะไรนะฮะแต่ตรงนี้ก็ ถึง texture โดยรวมไม่อย่างเพิ่งไปมองแสงนะฮะถ้าเป็น texture โดยรวมก็คือ ตรงนี้ผมมองว่ายังไม่สวยเท่าตัวของ โคนอสแต่ถ้าเรื่องเอฟเฟกต์ความอลังการเลยนะผมยกให้ตัวนี้มากกว่าโคนอส ซึ่งตั้งแต่เรามองแต่ปลายกระบอกปืนมาฮะยันมาลำกล้องเห็นไหมลำกล้องของปืนเนี่ยมันจะมีแสงอยู่แน่นอนฮะเป็นปืนซุดแสงมันต้องอรุงหลังฟุ้งฟริ้งอยู่แล้วเพราะว่าซุดเนี่ยขึ้นชื่อว่าความสว่างคือเทพเจ้าแห่งสายฟ้า จัดว่าปืนเนี้ยมันจะมีแสงอยู่ตรงปลายตัดลงมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีออร่าใหญ่ๆตรงนี้ ปืนนี้ผมมองดูว่า ตรงนี้แม่งตัวนี้แม่งคือจุดขายของปืนนี้แต่ส่วนลาย texture อื่นเนี่ย ผมรู้สึกว่าเฉยๆแล้วมาพอเรามามองมุมข้างนอกแล้วมันจะต่อนะฮะสังเกตไหมฮะ ต่อลงมาเป็นเส้นเนี่ยเส้นลงมากลางกระบอกปืนจนปลายกระบอกปืนเนี่ยแล้วเราตัดมาเป็นมุมนี้ฮะ นี่ฮะจะเห็นไหมฮะนี่ฮะ มันจะเป็นหน้าของตัวของเทพเจ้าซุดแต่มันจะมองไม่เด่นนะถ้าเป็นมุมมองเงี้ยแต่ถ้ามอง ทางหน้าเว็บเนี่ยเด่นมากมันก็จะดูแบบโอ้โหเนี่ยแสงเห็นไหมมันจะมีแสงแล้วเวลาเรายิง นะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่า น่าจิบใช้โดดเด่นนะสำหรับปืนนี้ถ้า ให้คะแนนนะฮะสำหรับปืนนี้ผมมองดูว่าผมให้เป็น 8.7 นะสำหรับความสวยสำหรับปืน God Zeus นะฮะนั่นเอง HKG3 นะครับ ส่วนใครที่น้องๆคนไหนที่ มีปืนนี้แล้วนะครับ หรือว่ายังไม่มีนะครับลองไปเปิดกล่องไพ่ภูซะแต่ตัวคนที่มีแล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปว่ามีแล้วเปิดได้กี่กล่องใช้เวลากี่เท่าไหร่ถึงจะเปิดได้หมดไปกี่บาทนะฮะหมดไปกี่ GC นะฮะกว่าจะได้ปืนนี้มานะครับเอาไปแลกเนี่ย ใช้กี่กระบอกไปแลกเยอะไหมนะฮะความเป็นมายังไงคุยกันใต้คลิปด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ